สวัสดีครับผมชื่อยอดทองใครๆก็หาว่าผมอ้วน เตี้ยลำก้นงอนผิวดำพุงโยงผมหยิก เล่ตาผมบอกจะรูปหล่อ แต่ก่อนไม่ได้เล่นเป็นตัวตลกผมก็ต้องออกเดินตามหาความฝันเป็นพระเอกหนังมีชื่อเสียงโด่งดังกับเขาบางดีว่า <laughs>
หนังตะลุง ศิลปะการแสดงพื้นบ้านประจำภาคใต้ รับอิทธิพลมาจากหนังชวา การแสดงเงาบนจอผ้าเล่าเรื่องราวดึงดูดสายตาผู้ชม มาอีสานทำไม
ได้ยินว่ามีการแสดงกลายหนังตะลุง จะลงไปสมัครเป็นพระเอกหนังรู้จักไหม
รู้จักสิ หนังตะลุงอีสานหรือหนังประโมไทย
อ๋อหนังประโมทัย
ขอให้ได้เป็นพระเอกหนังสมใจนะ
ขอบคุณมากๆครับ ตรงนั้นเสียงดังครึกครื้นดีลงไปถามดูดีวะ สวัสดีครับอาจารย์
อ่าสวัสดีครับ
อาจารย์รู้จักหนังประโมทัยไหมครับ
หนังโป๊ไทยหนังบักตื้อนั่นบ่
มันครับ
โอ้จากคู่จากครับ
แล้วลุงเขาอยู่ไหนครับ
อ๋อตอนนี้พญามอนเพิ่นไปธุระอยู่เดี๋ยวเพิ่นมาครับเดี๋ยวเพิ่นมา
อ๋อ แล้วอาจารย์ทำอะไรอยู่ครับนี่ครับ
ตอนนี้กำลังหลินวงโปงล่างครับดนตรีพื้นบ้านอีสานครับ
ไหน อ๋อลงภาพไปเลยที่ครับอาจารย์
อ้าวเชิญเลยครับผม ดนตรีพื้นบ้านอีสานเป็นดนตรีที่มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานเป็นวัฒนธรรมร่วมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะพิณแคนมีความเป็นมา สองถึงสามพัน ปีเลยทีเดียว พิณ เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายให้อารมณ์ความม่วนความซื่นความหวานความโศกเศร้าในแต่ละกลุ่มวัฒนธรรมมีชื่อเอิ้นแตกต่างกันผู้ไทยเอิ้นว่ากระจับปีจังหวัดชัยภูมิเอิ้นว่าอีเต็งในจังหวัดอุบลเอิ้นว่าซุ่งเป็นต้น แคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแคนของอีสานบ้านเฮาเป่าก็ให้เกิดเสียงได้ดูด ก็ให้เกิดเสียงได้แล้วก็บรรเลงทำนองเสียงประสานไปในตัวได้ในการบรรเลงในเทื่อเดียวเอิ้นว่าเสียงเสพ โปงลางพัฒนามาจากเครื่องตีในวัฒนธรรมไม้ไผ่บรรเลงเป็นทำนองได้แล้วก็ถ้าหากอยากเฮ็ดให้มันม่วนมันซื่นภายในเครื่องเดียวมันต้องมีคนตีเสพเพื่อให้เกิดเสียงประสาน สำหรับการแสดงของพื้นบ้านอีสานนะครับมันมีหลายรูปแบบหลายประเภทถ้าเป็นกลุ่มวัฒนธรรมหมอลำหมอแคนก็สิเห็นชัดเลยว่ามีการร้องการล่ำมันสะท้อนในเรื่องของสังคมวัฒนธรรม
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา
เพลงอีสานบ้านเฮาเนื้อเพลงนี้นะครับพูดถึงการใช้ชีวิตของคนอีสานบอกพี่บอกน้องว่าให้ซอยกันพัฒนาสร้างอีสานซอยกันให้มันหุ่งเฮือง
เหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยาตีนกะแก่ผู้ฝนและเขียวตะการ ควาย
เพิ่งรู้ว่าภาคอีสานมีเครื่องดนตรีแปลกๆน่าสนใจหลายอย่างเหมือนกัน
เล็ม ตามคันนาลุงแจ้งพ่อพุงภูตื่นเช้าตูรีบออกมา
น้องสาวชื่อไรหน้าตาน่ารักจัง
บ่บอก
ผมชื่อยอดทองหนังตะลุงรูปหล่อมาจากปากใต้
อิหยังนะ
หนังตะลุงรูปหล่อที่สำคัญโสดด้วย
เจ้าต้องการอิหยัง
เรามาตามหาคณะหนังประโมทัยรู้จักไหม
อยากรู้ก็นำมา
นาไรบ่ได้เศร้า
เอานี่เด้ ฮอดแล้ว ฉันขอตัวไปก่อนเด้อ
เอ้าเดี๋ยวตา ยังไม่ทันได้โก้เบอร์ที่ สวัสดีครับ ผมชื่อว่ายอดทอง ผมไหวมาสมัครเป็นพระเอกหนัง
สมัครเป็นพระเอกหนังประโมทัยนี่บอก
มันครับ
คันเจ้าสิมาสมัครเป็นพระเอกหนังประโมทัยนี่ เจ้ารู้เรื่องหนังประโมทัยหรือไป
ไม่รู้เรื่องเลยครับ
อ้าวบ่รู้เรื่องเจ้าสิมาสมัครเป็นพระเอกได้จังไดซั่น คันเจ้าบ่ฮู้ก็เบิ่งเอาก็สิได้เบิ่ง ก่อนเจ้าสิแสดงเป็นพระเอกได้ก็ต้องรู้เรื่องหนัง การที่จะทำหุ่นตัวหนัง ตะลุงนี่องค์ประกอบก็มีอยู่หลายอย่างอยู่ เช่นจังมีแผ่นหนัง แล้วก็มีพวกอุปกรณ์การแกะตัวหนังเป็นซิวเป็นเสียกเป็นไม้เป็นค้อนตอก ตัวละครของหนังประโมทัยมันก็แล้วแต่คณะใดสิเอาเรื่องใดมาเล่น ตัวละครมันสิบ่คือกันแต่ละเรื่อง เป็นเรื่องรามเกียรติ์มันก็สิเป็นรูปไปอีกแบบหนึ่งบ่คือกัน ของลงอีสานนี่มันสิบ่คือของใต้เวลาการเชิดเพราะว่าของใต้เวลาเขาพากเขาจะยกขึ้นเสียไว้โบกพากไป ตัวหนังจะบ่เคลื่อนไหววันแต่ว่าของหนังตะลุงอีสานนี่ เวลาพากไปก็มือแขนนี่เคลื่อนไหวไปตามความเว้า
ฮัลโหล เจริญสุขแด่บรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เคารพนะครับ เสียงที่พี่น้องได้ยินอยู่ในขณะนี้ก็ไม่อื่นไกล เป็นเสียงของคณะหนังประโมไทยคณะศิลป์อีสานศิษย์ประกาศสามัคคี
การเล่นหนังเนี่ยมันแพร่หลายอยู่ในอินโดนีเซีย ขยับขึ้นมามาเลเซียแล้วก็มาภาคใต้ของไทยแต่ว่าหนังประโมทไทยบ่ได้รับมาจากใต้โดยตรงรับผ่านภาคกลางเพราะว่า หนังที่เล่นเรื่องรามเกียรติ์ทุกคณะก็จะใส่ระนาดเป็นดนตรีหลักประกอบการร้องประโมทไทยนี่ก็จะใส่ระนาดเป็นหลักเราขันย่ามบทของตัวตลกเขาเจ้าก็สิล่ำใส่แค้นใส่พิณใส่ดนตรีอีสานก็เลยผนวกเป็นการแสดงสองลักษณะอยู่ในการแสดงเดียวกันก็เป็นที่แพร่หลายแล้วก็มีบทบาทอยู่ในภาคอีสานมาโดนครับ
การที่เราจะยอมส่งธิดาคืนให้เราไม่ยอมนะ
ทุกคนเป็นตัวแสดงตัวไผ่ตัวมันเขาเล่นคล้ายๆละครหรือครบโต บ่ได้แม่นว่าคนเดียวพากเป็นทุกโตมีฉากเข่ามีคิ้วเข่าคิ้วออกที่ต้องซักซ้อมกันเป็นอย่างดี ในหนังตะลุงภาคอีสานเนี่ยมันมีการตีกันมีการไล่กันมีการโต้ตอบกันผู้จับหนังจะต้องถ่ายทอดอารมณ์ของเจ้าของเนี่ยผ่านออกไปในตัวหนัง
เออเออบ่ไหวแล้วเด้อปองเจิดเด้อปองเจิด
เอ้ยหากูแน่เอ้ยเอ้ย
จะมาว่าสิเขาไปหาพญาก้อนกู
กูว่าสิเขาไปหาอยู่พอดีกูเลยไปเอิญบักฮาเนี่ยมาน้ำแต่เด้เนี่ย
บักได้อีกที่เนี่ย
บักยอดท่องเงินอย่างเขาเขาว่าเออเออนี่แหละบักฮาบักโพจิกจิกนี่แหละนี่
จุดเด่นที่สุดของหนังก็คือเรื่องของตลกผนวกกับวรรณกรรมรามเกียรติ์สามารถเดินไปด้วยกันเป็นความเฉิดฉายในอีกเล่าหนึ่งเหตุให้ว่าเราเห็นว่าวัฒนธรรมของชาติในสาขาในในภาคอีสานกับว่าแพ้ไผคือกันครับ
ถามมึง
มึงซื้อวางได้
ชื่อยศทง
สุโยทงทงคือท้องก็เดี๋ยวนี้
ทง
โอ้ยกูฟังบอกแกเป็นทงเป็นท้องแก
ซื้อวางไหนก่อปอง
จากทั้งทงทั้งท้องมันไปน้ำกันหลาดเลย
เมื่อตัวหนังขยับขึ้นลงตามจังหวะ ผู้ชมด้านหน้าจอจะสนุกสนานเพลิดเพลิน อีกหลายชีวิตหลังจอที่สีหน้าเปี่ยมสุข ก็พร้อมขยับขับเคลื่อนเงา สะท้อนถึงความมุ่งมั่นต่อลมหายใจหนัง ดำรงคงอยู่สืบไปในโลกยุคใหม่ให้ได้
เป็นจั่งใดล่ะ ได้ลองแล้วยังอยากอยู่หม้องนี้ต่อบ่ล่ะ
มันก็สนุกดีนะครับ ได้ลองทำอะไรใหม่ๆผมว่าที่นี่ไม่เหมาะกับผมเท่าไหร่
ขอให้ได้เจออย่างที่หวังไว้เด้อ เดินทางปลอดภัยล่ะ
การเดินทางมาภาคอีสานในครั้งนี้ ได้เรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นที่ไม่รู้จักหลายอย่าง จากนี้ ไม่ว่าจะเป็นยังไงขอเดินทางไปตามหาสิ่งที่คาดหวังไว้อีกสักครั้งหนึ่ง